สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีตุลนะคะ ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ เรามาดูกันว่าที่หน้าไพ่เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เริ่มงานใหม่ค่ะ นะคะ อ่า ส่วนท่านที่เรียนจบแล้วก็สามารถหางานทำได้ นะคะ ใครที่กำลังเรียนอยู่ก็ สามจุดเก้าเก้า นะคะ ถือว่าเป็น คือมันเป็นไพ่งานที่ดีที่สุดในสำรับ นะคะ นะ ส่วน ตัวคุณเองก็ช่วงนี้ก็หัวดื้อหัวรั้นหน่อยใครว่าอะไรไม่ค่อยฟัง นะคะ ในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์การโยกย้ายถิ่นฐาน นะคะ มีการโยกย้ายภูมิลำเนา นะคะ เพราะบางท่านต้องไปทำงาน นะคะ บางท่านอาจจะต้องเอ่อขายที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเปล่า ที่บ้าน ที่เราอยู่ นะคะ คือย้ายไปเนี่ยมันมันมันย้ายดีอ่ะ มันไม่ใช่ไม่ดีนะคะ ส่วนสัญญาอะไรต่างๆที่คุณเซ็นเอาไว้เนี่ยคือ อาจจะต้องไปพึ่ง ผู้ใหญ่บ้าน อ่า สส สจ สท นะคะ อาจจะต้องไปพบกับคนพวกนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือ เขาจะให้ความช่วยเหลือคุณได้ นะคะ อ่า ส่วน คือการงานที่คุณทำอยู่มัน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 เป็นการเดินทาง ระยะสั้นๆนะคะ ไม่ไม่ คือมันมันก็ถือว่าดูดีใช้ได้อยู่ นะคะ ไพ่เงินขึ้นมาสิบเหรียญอย่างนี้หมายความว่าคุณคุณขายที่ นะคะ พวกอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะย้ายภูมิลำเนา นะคะ หรือบางท่านอาจจะย้ายไปทำงาน นะคะ เป็นร้านอาหาร นะคะ อ่า เจ้านายดีค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะ เวลาไปทำงานนะคะ เจ้านายคุณเป็นคนใจดี อบอ้อมอารีนะคะ น่ารักลูกน้องนะ ส่วนเรื่องความรักคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ครองนี่ นะคะ <laughs> ซึ่งอาจจะเป็นพ่อม่าย นะคะ หรือในบางท่านอาจจะเป็นรักซ้อน นะคะ ในคนโสดนี่คือเขาจะเข้ามาทีละสองคน นะคะ โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว เข้ามาเอง ไม่เกี่ยวกับฉันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนบางท่านก็อาจจะคือตัวเราเองเนี่ยไปปิ้งปังใครเพิ่ม นะคะ หรือในบางท่านก็แฟนเรานั่นแหละเขาซ้อนเอง นะคะ อ่า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีอะไร นะคะ อาจจะมีโรคแบบปวดหัว นะคะ หัวล้างข้างแตก อาจจะ เรากินยาไทเลนอลก็หายอะปวดหัวนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เป็นไร นะคะ การงานเนี่ย คือที่ย้ายไปทำมันจะดีนะคะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ นะ บางท่านย้ายถิ่นฐาน บางท่านย้ายไปทำงานเฉยๆนะคะ ถือว่าดี นะ ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นกังวลอะไร นะคะ การเริ่มงานใหม่ครั้งนี้ถือว่าเยี่ยม นะคะ แต่ให้ลดเรื่องเรื่องความดื้อรั้นของตัวเองลงนิดนึง แค่นั้นเอง นะคะ เวลาไปทำงานก็ คือ เขาใช้อะไรให้ทำก็ไปทำ นะคะ เขาใช้ทำนี่แล้วก็ทำนี่ เขาใช้ทำนั่นก็ทำนั่น ทำให้มันเป็นอะนะคะ ทำงานเป็นหลายอย่างเราเราเราจะรอด นะคะ คือคือเรามีความสามารถหลายอย่างนั่นแหละ นะคะ ให้สมค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย นะ มีเกณฑ์จะพบเจอเพื่อนฝูง นะคะ กินเลี้ยงสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆตามประสาเพื่อนฝูง นะ ก็เฮฮาปาร์ตี้กัน สนุกสนานตามพอสมควร นะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่ก็ ประมาณนี้นะคะ ยังไงซะก็ขอให้ชาวราศีตุลนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง นะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ